สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาพบกับผู้ที่เกิดวันอังคารกันเลยค่ะ การงานในเดือนนี้อาจมีงานที่ต้องรีบส่งรีบสรุปให้เสร็จตามกำหนด จนทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลมากเกินไป อาจจะต้องมีการประเมินตรวจสอบผลงาน และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีการโยกย้ายในหน้าที่การงานได้นะคะ ต่อการเงินในเดือนนี้อาจมีเรื่องที่ติดขัดได้บ้าง หรือมีปัญหาจากคนรอบข้างนำความเดือดร้อนมาให้ แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายได้ค่ะ และอาจมีโชคลาภเข้ามาได้บ้างนะคะ ในเรื่องความรักในเดือนนี้ต้องระวังอารมณ์ ความใจร้อน และคำพูดต่างๆที่จะมากระทบได้ ควรใจเย็น ปิดหูปิดตาบ้าง จะทำให้ความรักดีขึ้นนะคะ คนโสดในเดือนนี้มีโอกาสได้คบหาดูใจกันนะคะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้ควรระวังสุขภาพทางด้านจิตใจ สมอง ความเครียด อาจซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ค่ะ จบแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับธัญด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ